สิ่งผิดกฎหมายอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำในลักษณะที่ลับๆล่อๆซื้อขายกันทางไปรษณีย์อินเทอร์เน็ต
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้มันถูกกฎหมายแต่คุมมันดีกว่า
อ่าแล้วใช้ในเฉพาะรายที่จำเป็น
อ่าทำให้มันถูกกฎหมายแต่คุมมันดีกว่า
คือผมมองว่าเรื่องมนุษย์เราเนี่ยเซ็กเป็นเรื่องปกติที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหา
อืม
sex toy เนี่ย
อืม
คนเรามีการสร้างสรรค์เพื่อหาได้ง่ายๆเหมือนเราเราไปหาน้ำแข็งกักน้ำแข็งโม่น้ำแข็งบดเราก็ยังออกมาให้เราเห็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเป็นร้ายหรือเป็นแรงขับของมนุษย์เนี่ยคนเราสรรหาฮะโดยที่
เขาไปหาของเขาเองแหละ
อ่าด้วยใช้ในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยอุปกรณ์อะไรใกล้มือคุณไปสรรหามาได้
อาจารย์ไม่ต้องอธิบายนะเดี๋ยวให้ไปเขาไปจินตนาการของเขาเองเออ
ครับ ใช่ครับทีนี้ที่ผมมองก็เลยผมมองว่าตรงนี้ครับสิ่งที่เราต้องตระหนักจริงๆเนี่ยที่ผมดูเคสวัยรุ่นด้วยเนี่ย
เออ
มันน่ากลัวจริงๆครับคือวัยรุ่นของไทยตอนนี้
มันจะไปดึงกลุ่มนี้เข้ามาเหรอ
คือวัยรุ่นของไทยเนี่ยมีปัญหาตอนนี้ต้องต้องยอมรับนะครับเรื่องจริงก็คือว่า
อืม
เรามีเรามีการพฤติกรรมการเสียเนื้อเสียตัวหรือว่าการที่มีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายๆเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
อืม
ซึ่งเด็กเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมพยายามอธิบายนี้พยายามอธิบายเข้าใจว่าคุณต้องแยกให้ออก ระหว่างความรักความใคร่ไม่เหมือนกัน
อืม
ร่วมเพศกับร่วมรักก็ไม่เหมือนกัน
อืม
make love กับ intercourse นี่คนละเรื่องเลย
อืมอืม
ซึ่งผมมองว่าตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมสังคมก่อน
อืม
แต่ถ้าการที่เรารีบยกอันนี้ขึ้นมาคือผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะเพราะมันจำเป็น
อืม
ที่ผมบอกว่ามันใช้มันใช้รักษา
แต่แต่คุณหมอบอกว่าไปหาธรรมชาติได้ไปเดี๋ยวเขาก็ไปหาทางของเขาเองอ่ะ
คือบางอย่างธรรมชาติมันก็ไม่มีฮะ
อืม
นะฮะแต่ว่าแต่ว่าผมจะมองว่าก่อนที่จะถึงขั้นนั้นเนี่ยเราต้องมีการเตรียมของสังคม
อืม
ให้พร้อมกว่านี้ก่อน
อืม
ส่วนโอเคผมเห็นด้วยกับคุณหมอสุกมลว่า
แต่ทางนี้บอกว่าเดี๋ยวมันก็เท่ากับว่ามันก็ไปขายใต้ดินมันก็ไปหลีตาซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตคุณภาพก็คุมไม่ได้หรือจริงๆก็คุมไม่อยู่
ในบางในบางกลุ่ม แต่อย่างน้อยเนี่ยมันคือการปกปิดและการให้บอกรู้ว่าสังคมไม่ยอมรับและบอกว่ารู้นี่คือ forbid นี่คือของต้องห้าม
นี่คือสัญญาณจากสังคม
ใช่แต่ถ้าคุณยกออกมาเป็นให้สิ่งที่เห็นปุ๊บเนี่ยความสนใจมันจะเริ่มเข้ามามากขึ้น
อืม
แล้วมันก็จะเกิดการปล่อยแล้วก็การที่เข้าไปยุ่งกับมากขึ้น
สังคมก็จะชาเหรอ
ถึงแม้ ถึงแม้ผมจะบอกว่า มีการที่ให้ควบคุมด้วยอายุ
อืม
ว่าสิบแปดถึงจะเข้าห้องหรือเพื่อซื้อเพื่อเลือกตรงนี้ได้เปิดร้านแต่คำถามออกมาคือว่าแล้วพวกนี้ไม่มีพี่น้องไม่มีคนที่เขาสามารถคอนแทคติดต่อด้วยเพื่อที่จะอาศัยในกลไกในการมาซื้อของพวกนี้แทนเหรอ
อืมอืม อืมอืม อืม ให้เพื่อนให้ผู้ใหญ่ซื้อให้
ใช่ซึ่งผมมองว่าตอนนี้ก่อนอื่นที่จะต้องทำคือทำให้เกิดการตระหนักของสังคมก่อนว่า
โอ้
มันคืออะไรครับ
เออ
เกี่ยวกับเรื่องเหล้าบุหรี่ก็ให้คนอื่นซื้อให้ก็ได้นี่สมมติอะข้ามมันก็เกิดกำหนดกำหนดเรื่องอายุคราวนี้ผมเรียนนิดหนึ่งคนสรยุทธ์ที่คุณหมอเนี่ยบอกว่ามันใช้บำบัดคนไข้ใช้รักษาคนไข้บางคนไข้บางอย่างต้องใช้ไอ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 ้
ใช่
sex toy นี่ถูกต้องไหมฮะ ถ้าเกิดหมอบอกว่าต้องใช้อย่างนี้แล้วก็ไปหาซื้อที่ไหน
อืม
ไม่มีนี่
อืม
จะไปหาซื้อที่ไหนและไปซื้อ คุณหมอแนะนำบอกว่าต้องใช้อย่างนี้นะคนไข้หนึ่งอัน สมมุติ
เออ
นะครับคนไข้จะไปหาซื้อที่ไหน
เออ
ถ้าหาซื้อได้แล้วอาจจะไม่ได้คุณภาพ
เออ
และอันตรายจะทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวฉันใช้ไปสองเดือนเนี่ยโอ้โห ฉันเน่าละแผลฉันเน่าอย่างเงี้ยทำไงสมมติสมมติคุณหมอจะตอบไง
เออ
ใช่ไหมฮะสมมติ
ผมมีวิธีคิดแบบนักกฎหมายนิดนะครับผมที่ผมที่เห็นด้วยกับที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นะครับคือมันมีความจำเป็นกับผู้ผู้ต้องการรับการบำบัดจำนวนหนึ่ง
เออเออทำไงฮะ อืม
ตอนนี้กฎหมายของเราเนี่ยเอาผิดในเรื่องการค้าวัตถุอันลามกเนี่ยเพราะประสงค์ทางการค้า ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังทำถ้าถ้าโรงพยาบาลทำโดยมีแพทย์ใช้วิชาชีพทำประกอบเนี่ยนะเขาไม่ได้กำลังทำการค้านะ
รักษา
เขาเป็นเรื่องการบำบัดรักษาอย่างนั้นมันก็จะไม่ผิด
คือไอ้ของชิ้นเดียวกันเป็นต้นว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเอามองว่าไปร้านอยู่ในร้านแบบอยู่กับ วี ซี ดี มันก็เป็นลามก
ครับ
แต่ถ้าไปอยู่กับหมอมันคือวัตถุรักษา
ครับ
แต่แต่ต้องดูวัตถุประสงค์ของการจ่ายจ่ายของพวกนั้นด้วยนะฮะไม่ใช่ใครมาถึงก็หมอแกก็จ่าย
เออเดี๋ยวเกิด ต่อไปอาจจะมีการจับหมอขายวัตถุลามก
อ่า
เออ
ทีนี้อย่างแต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับคุณหมอก็บอกแล้วว่าของส่วนใหญ่บนนี้เนี่ย
เออ
มันจำเป็น
หมอจะไม่มีทางแนะนำแน่นอน
จำเป็นไม่กี่ชิ้น
มันไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้นเท่านั้นเองนะฮะประเด็นเรื่องความจำเป็น
ไม่ผมผมถามตรงๆอย่างเช่นบอกว่า ผู้ชายต้องการมากผู้หญิงต้องการน้อยมันมีวัตถุที่ช่วยให้เกิดความสมดุลถูกไหมพวก sex toy
เอ่อผู้ชายก็สามารถใช้ช่องคลอดเทียมได้
อ่า
ไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องไปมีเซ็กกับภรรยาเขาก็สามารถหาทางออกด้วยวิธีอื่น
อ่าหรือ อ่าผู้ชาย องคชาตเล็ก ผู้หญิงมีความต้องการสูงเขาอาจจะเขาบอกไอ้นี่คือสิ่งจำเป็นในการรักษาเนี่ยคุณหมอจะไปอธิบายเขายังไง
เอ่อองคชาตเล็กผู้หญิงไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ครับผู้หญิงมีปัญหาเรื่องผู้ชายหลั่งเร็วกับมันไม่แข็งตัว
อ่า ก็ไม่เกี่ยวอีก
ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมาปรึกษา
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีทางไปแนะนำให้ใช้พวกนี้
อ่าอันนี้คือต้อง
ที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นอะไรของเขาก็ว่ากันไปเนี่ย
ถูกต้องนี่คือเครื่องสวมอวัยวะเพศให้มันให้มันขนาดกว้างมากขึ้น
อืม
แล้วแถมมีติดมุกอะไรต่างๆซึ่งไอ้ตรงนี้มันเกินความจำเป็นแล้วมันอาจจะทำให้เสียดสีเกิดความบาดเจ็บ
เออ หมอไม่มีทางสั่งใช่ไหมอย่างนี้
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ไม่สั่งครับผมก็ไม่สั่ง
แต่ถ้าเป็นดิวโด
อ่า
อะไรเนี่ยไอ้วัสดุสั่นสะเทือนแล้วพวกนี้เป็นไปได้
อ่า อ่า basic มากเลยครับ basic มาก
หมอสั่งได้ไหมอยากจะสั่งให้คนไข้ไหม
ผมแนะนำคนไข้ได้แต่ว่าก็ต้องใช้ไอ้สิ่งที่มีขายอยู่ทุกวันนี้ก็คือติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเข้าไปทางไปรษณีย์ครับ
นี่ไงนี่เขาทำผิดกฎหมายอยู่
เห็นไหมครับ เนี่ยผมก็ผมก็ว่าเนี่ยมันเป็นเพราะเป็นการตีความเรื่องนี้คือถ้ามันเอาของบางอย่างให้หมอเข้าไปดูเลยว่ามันของจำเป็นนะในการขึ้นทะเบียนเป็นเวชภัณฑ์เฉพาะจุดชุดนั้นเรื่องนั้นแล้วไปนะฮะ
เออ
แต่ที่ว่ามันเป็นของเล่น sex toy กันนะผมก็เห็นว่าไม่จำเป็น
โอ้ ใช้คำว่าเวชภัณฑ์ดีมากครับ
ใช้คำเวชภัณฑ์
เวชภัณฑ์
แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณหมอใช้คำว่าพวกนี้มันเป็นมิจฉาเซ็ก
เอ่อพวกนี้ครับ
พวกนี้นะ
พวกนี้ <laughs> มิจฉาเซ็กแปลว่าการการปฏิบัติในเรื่องทางเพศที่ไม่ถูกต้อง
เออ
เพราะทุกวันนี้จริงๆเราไม่ได้ส่งเสริมให้คนตอบสนองเรื่องเพศอย่างไม่รู้จักการควบคุม
อืม
เพศศึกษาจะต้องเน้นในเรื่องของการฝึกให้สมองส่วนคิดทำงานควบคุมเหนือสมองส่วนอยาก
อืม อืม
แต่แน่นอนว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์ที่มีฮอร์โมนเพศทำงานความต้องการทางเพศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราจึงต้องมีการเรียนรู้และ
อืม อืม
เรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง
เอ่อ ผมถามเมื่อกี้ ท่านลองถามบอกว่า ทำยังไงเนี่ย เกิดเอาไปใช้ปล่อยไม่ให้มันทำให้ถูกกฎหมายผมลองถามทางคุณหมอด้านนี้มั่งนะ
ครับ
เกิดของเขาไปเน่ามาขึ้นมาจะทำไงเนี่ย คุมมันจะดีกว่า
คืออย่างที่ผมผมบอกครับว่าบางชิ้นเนี่ยมันจำเป็นเพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมดูอย่างที่ผมดูตรงเนี้ยพวกนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าด้วยด้วยคุณสมบัติของวัสดุของมันเนี่ยอันตรายหมด ขณะที่วัสดุที่เป็นควบคุมมาตรฐานได้เนี่ยมันยัง
คือมันต้องดูเกี่ยวกับเรื่องวัสดุด้วยซ้ำไป
ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นยางชนิดไหนอย่างไรยาง
ใช่
ถูกต้อง
ปลอดภัยไหมอย่างนั้นเลยเหรอ
มี
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ผลข้างเคียงไหมอะไร
ใช่ครับ
ผมยกตัวอย่างนี้ฮะยางรัดโคน constriction ring ที่เอาไว้รักษาคนไข้ที่มีปัญหา
การแข็งตัว
อ่อนตัวเร็วเนี่ยระหว่างร่วมเพศหรือเอาไว้ใช้กรณีที่หลั่งเร็วเนี่ยยางรัดโคนเนี่ยก็มีหลากหลายยี่ห้ออาจจะซื้อตามร้านราคาไม่กี่สิบบาทแล้วคุณภาพยางแย่มากแต่ถ้าที่เราใช้ที่รักษาคนไข้อยู่เป็นยางที่คุณภาพดีแล้วก็มีการวัดขนาดที่ชัดเจนแล้วเราก็จะแนะนำคนไข้ว่าห้ามรัดเกินครึ่งชั่วโมงอ่าแล้วต้องเพราะว่าถ้ารัดเกินมันอาจจะ
บอกขนาดและวิธีใช้ครบถ้วน
โอ้โหกว่าจะสั่งแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
เพราะฉะนั้นพวกนี้มีโอกาสเป็นอย่างพวกเครื่องเพศเทียมมีโอกาสเป็นเวชภัณฑ์ได้
อืมยังไม่มีใครตีความอย่างนั้น
ถ้าฟังแบบคุณวีระศักดิ์นะ
ต้อง ต้องต้องแล้วแต่ต้องแล้วแต่สิ่งที่บรรดาแพทย์ต่างๆเขาต้องไปลงความเห็นกันนะ
วัตถุประสงค์
เออ
ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าอวัยวะเพศชายเทียมเป็นเป็นมันทุกไซส์ทุกอย่างทุกเป็นทุกเรื่องไม่ใช่นะ
รูปแบบนึง
เออ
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 เพราะบางอย่างมันก็แผลงๆออกไป
มันก็
เออ
หลากหลาย
เพี้ยนเพี้ยนกันไป
ได้ไหมคือก็เอาเป็นระบุเป็นบางอย่างเป็นเวชภัณฑ์ซะ
จริงๆนะครับผมเรียนเลยผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์วีระศักดิ์ ถ้าหากว่าอยู่ในการควบคุมของแพทย์โรงพยาบาลจ่ายได้ชนิดเช่นอาจารย์ทั้งสองอาจารย์แพทย์บอกเลยนะครับว่าอย่างนี้ได้อยู่ได้เกี่ยวกับเรื่องบำบัด
อืม
นะครับแล้วก็ทางท่านอาจารย์วีระศักดิ์บอกเลยว่าอยู่ในการควบคุมเป็นเวชภัณฑ์เป็นอะไรนะได้คือจะจ่ายได้โดยให้แพทย์จ่ายอย่างนี้ผมคิดว่าโอเคเลย
อืม
ผมผมเรียกว่าโอเคเลย
ก็โอเคก็ได้เป็นการพบกันครึ่งทางได้
มันเป็นการบำบัดมันเป็นการบำบัดมันเป็นการบำบัดนะครับ
อ่าที่สุดเราก็พบกันครึ่งทาง
ครับ
คือเห็นทางออก
เห็นทางออกแต่ไม่เห็นผมไม่เห็นมันครึ่งทางนะท่าน
เออ ไม่ได้ครึ่งทางใช่ไหม
มันผมไม่เห็นมันครึ่งทางนะ
คือให้หมอใช้สำหรับคนที่จำเป็นและทำให้มันถูกต้องคุมคุณภาพได้หมอดูได้แต่ไม่ได้แปลว่าวันดีคืนดีหมอคนหนึ่งจะบอกว่าฉันมีทุกอย่างให้คุณเลือกเพื่อเสริมรสนิยมทางเพศอันนี้คนละเรื่องนะ
อ๋อนั้นอันนั้นเข้าวัตถุประสงค์เพื่อการขายละอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออ
บำบัดผมผมผมพูดได้
ผมถามสุดท้ายเนี่ยความมีเวลาหมดแล้ว คุณวีระศักดิ์จะแปลกใจไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเห็นด้วยให้เปิดร้าน sex shop ในเมืองไทยคนกลุ่มหนึ่ง อย่างน้อยที่ดูรายการเนี่ย
ผมเข้าใจเอาเองนะครับว่าเพราะคำนิยามคำว่า sex shop ในที่นี้คนส่วนใหญ่จะนิยามในทางที่ดี ว่าอ๋อก็คงขายอวัยวะเพศชายเทียมหนึ่งหนึ่งรุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็อ้าวว่าไปคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมักจะนึกว่าอ้าวมันก็ไม่เป็นไรนี่
อืม
อาจจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าแต่
อืม
ผมอาจจะคาดเดาผิดก็ได้นะครับ
อืมความจริง sex shop ที่คนไทยอาจจะคุ้นเคยอาจจะมีพวกหนึ่งดุ้น หนังสือโป๊ แต่ก็เนี่ยอย่างเช่นที่ท่านที่โหวตเข้ามาแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าจะเป็นผลที่เป็นตัวแทนประชาชนนะฮะเพราะว่าคนที่โหวตเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เจาะจงกลุ่มเราไม่ได้แบ่งกลุ่มเป้าหมายออกมาแล้วจะไปสุ่มสำรวจเพราะฉะนั้นเอาไปอ้างอิงที่ไหนไม่ได้แต่เพราะคนดูรายการผลโหวตทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเห็นด้วยกับการเปิดร้านขายอุปกรณ์ทางเพศถูกกฎหมายในเมืองไทยเนี่ย เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดสาม ไม่เห็นด้วย ยี่สิบสี่จุดสองเจ็ด ทาง เอส เอ็ม เอส เห็นด้วย หกสิบแปดจุดหกเก้า ไม่เห็นด้วย สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง อ่าส่วนใหญ่เห็นด้วย ก็เอาไว้ติดตามดูกันต่อนะครับ
ผมผมขออนุญาตหนึ่งนาทีได้ไหม
หนึ่งนาทีใช่ไหม
ครับ นะครับตะกี้ท่านอาจารย์สุภัตราท่านบอกว่าให้จับให้ปรับถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมขอเตือนเลยในเมื่อสังคมเนี่ยยังไม่ยอมรับเรามาพูดกันนี้คืออนาคต
ครับ
สังเมื่อสังคมยังไม่ยอมรับผมขอเตือนเลยนะครับว่า ให้ผู้ขายเลิก นะครับ
ประกาศตรงนี้เลยนะ
ประกาศเพราะว่า มีโทษนะ พวก
พวกนี้เนี่ยมันยังผิดอยู่แน่นอน
อุปกรณ์ จำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน
ปรับ
หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนยา
อืม อืม อืม
จำคุกห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นโทษหนัก
อืม
ผมขอให้ เลิกซะไม่ใช่เฉพาะต่าง กรุงเทพอย่างเดียวต่างจังหวัดด้วยเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านพลตำรวจโทวงกตมณีนิลตอนนี้มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการบูรณาการสนธิกำลัง
ครับ ทุกหน่วยเข้าไปร่วมทำงานร่วมกัน
ทุกหน่วยสิบกองบังคับการในสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางเพราะฉะนั้นทุกหน่วยมีกำลังที่จะร่วมกันต่อไปจะต้องต้องจับทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดจับหมด
ต่อไปผมจะเห็นการจับกุมเยอะขึ้นนะ ความจริงมีอะไรร้ายแรงกว่านี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องทุกอย่างทุกอย่าง
ความจริงมีอะไรร้ายแรงกว่านี้อีกความจริงมีเพิ่งไปจับมามี วี ซี ดี เด็กแปดขวบสิบสามขวบซึ่งอย่าเอามาไอ้นั่นเดี๋ยวคนจะมันเป็นเรื่องที่อันนั้นเนี่ยไม่ต้องอธิบายเลย
ครับผม เยอะแยะเยอะเยอะ เยอะ ครับเยอะแยะนะครับ
ผิดอย่างชัดเจนนะครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนเลยว่าผมจะต้องทำงานอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับต่อเนื่องและอาจจะต้องประสานกับท่านพระอาจารย์วีระศักดิ์
ทุกวันนี้มีส่วยใช่ไหมมีส่วย sex shop ใช่ไหม
ผมผมผมถามนิดนึงนะ พวกนี้ไปแอบขายได้ไหม ไม่ได้ มันไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่อาวุธปืนต้องไปแอบขายต้องแอบไอ้พวกนี้จะขายได้ต่อเมื่อต้องโชว์ต่อลูกค้าก็วางไว้ในถาดหรือว่าแอบแอบหรือว่ายังไงก็ต้องมีการโชว์นะครับไม่มีทางถ้าหากว่า ไม่มีเจ้าที่ของรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวพันไม่มีการรับผลประโยชน์ไม่มีทางขายได้
ตกลงมีส่วย sex shop ขอบคุณนะครับที่ร่วมรายการครับขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ